สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนัท นิสามณีเดตสุดท้ายก่อนถอยสัมพันธ์แฟนหนุ่มที่คบมาสิบปีตัดสินใจหย่ากันเพิ่งเป็นข่าวเกรียวกราวกับโมเมนต์นัท นิสามณีถูกแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานณหอไอเฟลที่ปารีสเมื่อปีที่แล้วล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนัท นิสามณีเผยคลิป Last valentine เดทครั้งสุดท้ายก่อนถอยความสัมพันธ์เป็นคลิปที่แฟนหนุ่มพาไปซื้อของที่อยากได้พร้อมเปย์หนักนัทบอกว่าซื้อให้ก็ซื้อให้แต่เรื่องในอดีตคืออดีตพอจะเสียไปเท่าไหร่ก็ยอมทุ่มตัวอย่างของการรู้ตัวเมื่อสายก่อนฝ่ายชายจะยื่นจดหมายให้พร้อมบอกว่าจดหมายสารภาพผิดนัท นิสามณีอ่านจดหมายที่ฝ่ายชายบอกรักปีที่สิบยังรักมากขอโทษที่เคยละเลยขอโทษกับคำพูดที่ไม่ดีตลอดหลายปีปีนี้ตั้งใจมากที่จะใช้ชีวิตกับหนูแบบจริงจังแต่พี่อาจจะผิดพลาดไปบ้างพี่เข้าใจพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่เห็นแก่ตัวอยู่หรือเปล่าพี่ไม่รู้ว่าทำให้หนูอึดอัดไหมกับสิ่งที่พี่ทำแต่อยากบอกหนูนะไม่มีใครบังคับใครได้ให้พี่ทำตอนนี้และตลอดไปขอบคุณความหวังดีตลอดที่มีให้ไม่รู้จะรักใครได้เท่าหนูอีกนัทบอกแฟนหนุ่มว่าขอเวลาแบ่งไปหายใจหนูก็เป็นปัญหาให้พี่พี่ก็เป็นปัญหาให้หนูขอเวลาไปหายใจกันจะได้เห็นคุณค่าของกันและกันเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นตัดสินใจแยกย้ายกันเพื่อทบทวนซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนัท นิสามณีโพสต์ภาพกับแฟนหนุ่มพร้อมแคปชั่นว่าคงเป็นดอกไม้ช่อสุดท้ายที่พี่ให้หนูขอบคุณมากๆนะคะอนาคตเราสองคนอาจไม่ได้อยู่ในสถานะเดิมแต่ขอให้รู้ว่าหนูเป็นห่วงและหวังดีกับพี่เสมอท่ามกลางเพื่อนๆและแฟนคลับส่งหัวใจให้กำลังใจกันรัวๆขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ